สวัสดีครับ วันเดียวกันเลย ก็ทรงต่อไปครับแวนไดแวนไดก็คือเนี่ยประวัติของทรงแวนไดเนี่ยยาวนานมาก ย้อนมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สไตล์มันก็จะออกเหมือนสไตล์สเปน ชาวสเปน หรือว่าชาวยุโรปนะครับ ดาราไว้กันเยอะนะครับผมเดวิดแบ็คแฮมก็ไว้นะครับผมจอห์นนี่เดปอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือน goatee แต่ว่าเป็นอีกนิยามหนึ่งนะครับ คือตรงช่วงนี้เขาก็จะสั้น เขาก็จะไว้แค่ตรงนี้เองครับผม เส้นนี้เองแล้วตรงนี้เขาก็จะโกนออกมาให้หมดนะครับ อุปกรณ์นะครับเพื่อนๆก็ผมจะไม่พูดแล้วคร่าวๆน่าจะมีครบกันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็มาลุยกันเลยดีกว่า อันดับแรกครับผมผมใช้ trimmer ก่อนเลย ช่วงนี้เราจะไว้นะครับ มันจะเป็นเส้นแค่ตรงนี้เองครับ หรือว่าผู้พันเซนเดอร์อย่างเงี้ยใครเคยกิน เค เอฟ ซี นะครับทรงนั้นเลยครับผม แวนไดครับผมจัดเลย นะ trimmer ไม่ค่อยสะใจผมเท่าไหร่นะครับผม ขอเปลี่ยนเป็นแบตเตอเลี่ยนแทน แบตเตอเลี่ยนก็คือวอลนะครับร้อยปีแท้นะครับ ช่วงนี้ก็จะไม่มีนะครับผม นี่เขาก็จะแบ่งแบ่งอย่างชัดเจนเลยนะครับ โทษทีครับ ด้านในขึ้นสูงได้อีกนะครับ ความยาวช่วงนี้แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ชอบจริงๆส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมนะชอบให้มันถึงฝีปากตรงตรงนี้พอดีครับผม เนี่ยไม่ขึ้นลึกเกินไปไม่สูงเกินไปนะครับ เนี่ยมันก็จะตรงคร่าวๆนะครับมันจะเป็นแบบนี้ แต่เราก็ต้องมาโกนอีกทีนึง ยังไง Magic Tip ร้อยปีผม <laughs> เริ่มแบตจะไม่ไหวแล้ว โอเค <laughs> คร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ทรงผู้พันเซนเดอร์นะครับ ไก่ เค เอฟ ซี ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดอีกทีนิดนึง ก็ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์อีกแล้วครับผม หนึ่ง ชอบไว้ตรง ตัด ตัดตรงแบบนี้ Pierce Brosnan ก็ใช้ครับ อดีตเจมส์บอนด์เก่าแล้วครับผม ก็เขาจะไว้อย่างนี้ แต่ส่วนตัวผมนะ เหมือนเดิมครับ ชอบวี ชอบเป็นให้มันแบบ ออกคล้ายๆเป็นตัว V ครับผม เนี่ย คร่าวๆก็คือตรงนี้ เนี่ยครับ มาตรงๆเลย เริ่มจากตรงตรงคางเนี่ยครับ ตรงปลายคาง โกนตรงนี้ให้หมด ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไว้ตรงนี้ ตรงลงมา ตรงนี้ก็ทำให้มันแหลม ไว้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับผม ช่วงนี้ก็งอขึ้นได้ ถ้าเกิดเราเราไว้นะครับผม คร่าวๆ ทรงแวนไดค์นะครับผม ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ มันก็จะ เดี๋ยวผมจะเอ่อลองไว้อีกอันนึงดีกว่า ที่มันจะสั้นกว่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราลองเอาที่มันสั้นกว่าเดิมดีกว่า แบตเตอร์เลี่ยนเบอร์อะไรดี นะ ลองดูเบอร์แปดครับ อันนี้ลองนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยววันนี้ต้องโกนหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนก็จะเห็น โอเค นี่คือหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาสั้นกว่านี้ เบอร์แปดครับ อย่างนี้ครับผม แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้มันเป็น V หรือว่าตัดตรงช่วงนี้ ให้สั้นลงหรือว่าหายไปเลยก็ได้ครับ มันต้องรองรับกันเนาะ เมื่อกี้มันยาว ตอนนี้มันสั้นกว่าเดิม อย่าลืมนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับ นี่ผมโดนแบตเตอเลี่ยนไปนะเนี่ย เนี่ยแล้วเราก็ เก็บขอบเป็นสามเหลี่ยม ปกติใช้แบตเตอเลี่ยนก็ได้หรือว่าใช้กรรไกรก็ได้แต่แบตเตอเลี่ยนมันกล้องมันดังเนี่ยครับ เนี่ยครับเราก็แต่งตามสไตล์ของเราไป พยายามตัดให้ด้านนอกเนี่ยครับยาวกว่าด้านในนะครับผมเพื่อเพราะว่าให้มันเก็บแล้วก็ดูดูจะได้หนาๆด้วยครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีนะครับผม เนี่ยครับก็ได้แล้วอีกทรงหนึ่ง เห็นไหมผมพยายามตัดให้เพื่อนๆเห็นว่า สั้นยาวมันแตกต่างกันตรงไหน แต่มันก็อยู่ในตระกูลทรงเดียวกันหมดเลยครับ เนี่ยครับผม นะนี่ก็ได้อีกทรงหนึ่งแล้วแป๊บเดียวภายในไม่กี่นาที โอเค ส่วนตรงช่วงนี้แล้วแต่อยากจะเข้มหรือบางนะครับผมเอา เบอร์หนึ่งดีกว่า นี่ครับเบอร์หนึ่งนะครับ ให้มันแบบเพิ่มมิติของหนวดนะครับผมให้มันเหมือนกับคล้ายๆไล่เงา และแต่จินตนาการเพื่อนๆจริงๆครับผมไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่ารูปทรงมันต้องอยู่ในกรอบไงอันนี้คือสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราไว้กรอบอย่างอื่นมันจะเป็นอีกชื่อหนึ่งเลยหรือว่าชื่ออีกทรงหนึ่งเลยบางคนเขาอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดผมไว้ตรงช่วงมันก็คืออีกอีกทรงหนึ่งเลยเหมือนที่ผมอธิบายมันก็จะเป็นชื่ออีกทรงหนึ่งมันคือต้องอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบเนี้ย เราทำอะไรก็ได้ ใช่ไหมเนี่ยหน้าผมก็จะอ่อนลงเลยครับผมจากคลิปแรกๆอ่า เฮ้ยคางหมูมันยังอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูถ้าเกิดผมโกนทั้งหมดมันจะมีหรือเปล่า ก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับผมว่าจะ ไว้ทรงอะไรตรงช่วงนี้เราก็โกนได้นะครับใช้มีดโกนโกนปกติเลยนะครับผมแต่อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีโกนมีดโกนอีกทีนึงยังไงขอบคุณมากสำหรับติดตามพวกเรานะครับผม Emobeard ถ้าเกิดสนใจมีดโกนก็สอบถามผมได้นะครับก็ลองเขียนมาลิงก์อยู่ในใต้วิดีโออยู่แล้วข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมจะเขียนลงไปให้ให้ตกหล่นอะไรขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ